เป็นจั่งใดพี่
มาเที่ยวห้างอีกแล้ว เที่ยวห้างโรตัส เวลา สิบห้านาฬิกา ของวันอาทิตย์ ที่หก เดือนตุลาคม หกเจ็ด เดือนนี้มาห่างสองเที่ยวแล้วพี่น้อง มันจะใส่แขก เนี่ย
เที่ยงร้านนี้บ่ล่ะ
แมน ท็อปเจริญนี่แหละ ไปซื้อนมออกไปให้หน้าไป ซื้อซ่าเย็นออกไปให้เขา
โอ้เขาออกไปพร้อมกันก็ได้เหรอเรามันจะหลง
เอา ไม่หลงอีกนานนี่
อย่าถ่ายแต่ตีนหลาย
อยู่บ่ บ่ไก่บ่แม่มา มันอยู่ไสก่อนอยู่
ไม่ใช่กับธนาคาร
นั่นแหละจะได้มา ขับรถข้าวเดี่ยวถึงกัน
ว่านักร้องมาแต่ใส่ ผมปลอมตีเฮก
ผมแท้จ้ะ
นะ
อ๋อใส่แว่นบ่เฮียนเลยตอนเนี้ย
ผมผมปลอมเลยนี่
ไม่ใช่
ครับผม
นะถือไว้ถือไว้
ใช่ ว้ามาแจก มันกับมันสองเรื่อง
นั่น
เรา
เจ้า
ไกลๆนะคะ อันนี้มองไกลๆมองตรงก่อนแต่ถ้าอ่านหนังสือมองส่วนล่างของเลนทีนี้ อ่านหนังสือกระไดเนาะ
จ้า
ใส่ไปแล้วบ่ครับ
ไม่ใช่รถ
ใส่เลยนะ เพิ่นบอกแว่นเก่าเพิ่นมาเนาะจ้ะใส่ตัวใหม่ไปเลยเนาะแม่เนาะ
นั่นเอง
เดี๋ยวนี้ออกใส่
ใส่ซ้อนกันเลย
แม่แต่เมื่อผมใส่แบบ
แต่ว่าเล่นบางลงได้อค่ะอันนี้เอาตัวพิเศษเอา สังเกตความหนาของเล่นได้ มันเป็นมันติดบอหรือว่าจังไหนมันติดแก้มเนาะเดี๋ยวผมไปยกแก้มให้นิดนึง
สวยไปเก็บเค้กของแม่สวยป่ะ ของแม่สองพันสี่ร้อยสามสิบบาท
เอาว่าเดี๋ยวให้ทาย